เส้นนี้นะคะเป็นเพลาท้าย daihatsu S200 ค่ะจะส่งลูกค้านครศรีธรรมราชนะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้ค่ะระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะคะวัดจากกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตได้10เซนพอดีนะคะความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะเมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้นะคะไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ125เซนติเมตรนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้นะคะเป็นเพลาท้ายแบบใช้แหนบนะคะแล้วก็เส้นนี้ค่ะตามสภาพเก่าญี่ปุ่นมีสายเบรกมือติดไปให้แบบนี้นะคะทางร้านก็จัดไปให้เลยค่ะตัวแป้นฝั่งเพลานะคะเป็นแบบ4รูน็อตแบบนี้นะคะทางร้านมัดยึดติดไปแล้วนะคะใช้กับลูกเฟืองตรงนี้ได้พอดีค่ะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะลูกค้าห้ามลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างค่ะจะมีแม่ปั๊มเบรกผ้าเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะถ้าลูกค้าต้องการผ้าเบรกใหม่ลูกยางเบรกใหม่สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะไม่มีติดขัดนะคะแบบนี้นะคะสภาพของเพลาเป็นแบบนี้นะคะไม่มีรอยผุนะคะ ชุดแหนบทางร้านมีขายเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ชุดเบรกสำหรับเดินเบรกระบบน้ำมันนะคะก็มีขายด้วยนะคะถ้าลูกค้าต้องการใช้งานเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้เลยนะคะ